รับซื้อใบละ 500 ถึง 3,000 บาทนะครับ ธนบัตร 20 บาทแบบในคลิปนี้ ดูคลิปก่อนนะครับว่ารับซื้อแบบไหนนะครับ ธนบัตรใบนี้เป็นธนบัตรพิมพ์เคลื่อนตัดเคลื่อนนะครับ ตัวเลขเกือบหลุดขอบธนบัตรเลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเคลื่อนขึ้นมาด้านบนค่อนข้างจะเยอะ ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ถ้าใครมีแบบนี้ผมรับซื้อนะครับ เริ่มต้นที่ 500 ถึง 3,000 บาท ย้ำว่าไม่ใช่แบบปกติทั่วไปนะครับ รับซื้อธนบัตรผิดพลาดจากการผลิตนะครับ มาดูกันต่ออีกหนึ่งรุ่นนะครับ แบบนี้ผมก็รับซื้อนะครับ 500 ถึง 3,000 บาท เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ใช่แบบปกติแน่นอนนะครับ ต้องย้ำไว้ก่อน ใบนี้เป็นธนบัตรที่มีเนื้อกระดาษเกินมาแบบนี้นะครับ ใครที่มีแบบนี้อย่าเอากรรไกรไปตัดออกนะครับ ตัดออกแล้วราคาตกทันทีเลยนะครับ เก็บไว้แบบนี้นะครับ ถ่ายรูปชัดๆ ส่งมาดูนะครับ ราคาตามสภาพนะครับ เริ่มต้นที่ 500 ถึง 3,000 บาทนะครับ มาต่อกันอีกรุ่นนะครับ ธนบัตรรุ่นนี้แบบในคลิปนี้ รับซื้อสูงสุด 5,000 บาทนะครับ เริ่มต้นที่ 500 บาท ราคาตามสภาพนะครับ ทำความเข้าใจก่อนนะครับ ธนบัตรส่วนใหญ่แบบที่ร้านใหญ่ๆเขารับซื้อกันนะครับ ไม่ใช่แบบปกตินะครับ ถ้าเป็นแบบปกติก็เกินหน้าธนบัตรไม่เยอะนะครับ ใบนี้เป็นธนบัตรเลขตองนะครับ เลขตองหมายถึงเลขที่ตองทุกตัวนะครับ ตามตัวอย่างใบนี้ก็คือตอง 5 นะครับ ตอง 5 ทุกตัวนะครับ 5 ทั้ง 6 ตัวเลยนะครับ แบบนี้ซื้อขายกันหลักพันบาท ราคาตามสภาพนะครับ ย้ำว่าไม่ใช่ธนบัตรแบบปกตินะครับ ที่ผมรับซื้อ ดูกันต่ออีกรุ่นนะครับ แบบนี้รับซื้อ 500 ถึง 2,000 บาท ธนบัตร 20 บาทรุ่นใหม่ ไม่มีแถบแม่เหล็กนะครับ ปกติจะมีแถบตรงนี้นะครับ ลองเช็คดูนะครับ แบบปกติจะมีทุกใบ แต่ถ้าใครเจอแบบในคลิปนี้ ไม่มีแถบแม่เหล็ก หรือว่าไม่มีแถบฟลอยด์แบบนี้ รับซื้อเริ่มต้นที่ 500 จนถึง 2,000 บาท รับซื้อแบบนี้เท่านั้นนะครับ